review Vida Vit C อาหารเสริมวิตามินซีตัวใหม่ล่าสุดจากวีด้าคุณลุงลองทาน10 วันแล้วขาวใสจริงหรือเปล่า review ให้ฟังในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับลุงโก้กันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ครับใครที่มีปัญหาในเรื่องของผิวหมองคล้ำอยากมีผิวสว่างกระจ่างใสแต่บำรุงผิวจากภายนอกด้วยการใช้ skincare มาก็หลายอย่างแต่ไม่ได้ผลสักทีในคลิปนี้นะครับคุณลุงจะมา review ตัวช่วย boost ผิวใสบำรุงผิวให้สวยจากภายในสู่ภายนอกกับอาหารเสริมวิตามินซีตัวใหม่ล่าสุดจากทางวีด้านั่นคือวีด้าวิตซีเจ้าซองนี้เลยครับแต่ก่อนที่จะไป review กันนั้นนะครับก่อนแรกนะครับเรามาพูดกันถึงว่า 2 เหตุผลสำคัญครับว่าทำไมเจ้าวิตามินซีถึงมีประโยชน์มากมายมหาศาลนะครับแล้วก็ยังเป็นอาหารเสริมที่คนส่วนใหญ่เลือกรับประทานกันอีกด้วยนะครับเหตุผลข้อแรกเลยนะครับนั่นคือเจ้าตัววิตามินซีนะครับเป็นตัวช่วยสำคัญในการเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้ดีทำให้ร่างกายของเรานะครับสุขภาพของเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้นสามารถลดหรือป้องกันอาการหวัดแล้วก็อาการภูมิแพ้ได้เป็นอย่างดีมากๆครับส่วนเหตุผลในข้อที่2นะครับใครที่อยากผิวสวยต้องทราบข้อนี้เลยนะครับนั่นคือเจ้าตัววิตามินซีนะครับเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงมากๆครับและยังมีส่วนช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนังนะครับบำรุงผิวพรรณของเราให้มีความสว่างกระจ่างใสแถมยังทำให้ผิวของเรานะครับมีสุขภาพที่ดีมากขึ้นอีกด้วยครับฉะนั้นนะครับการทานอาหารเสริมที่มีวิตามินซีสูงๆนะครับนอกจากจะช่วยบำรุงร่างกายให้มีสุขภาพแข็งแรงมากขึ้นเสริมภูมิต้านทานเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้อย่างดีแล้วนอกจากนั้นนะครับเขาก็ยังช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวพรรณให้ดูสวยกระจ่างใสมากขึ้นนั่นเองครับสำหรับวิตามินซีที่คุณลุงอยากจะมา review แล้วก็อยากจะบอกต่อทุกคนมากๆนะครับเพราะว่าคุณลุงเนี่ยได้ลองทานมากับตัวเองแล้วนะครับนั่นคือเจ้า Vida Vit C ซองนี้นั่นเองครับเขาเป็นอาหารเสริมวิตามินซีตัวใหม่ล่าสุดจากทางวีด้าที่กำลังมาแรงมากๆในตอนนี้ครับซึ่งเป็นแบรนด์เดียวกับเจ้าตัวกลูต้าแม็กซ์แล้วก็วีด้าคอลลาเจน Q10 แบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่งนั่นเองครับต่อมานะครับเรามาดูคุณสมบัติของเขากันดีกว่าครับว่าทำไมเจ้า Vida Vit C ซองนี้ถึงเป็นอาหารเสริมวิตามินซีที่กำลังมาแรงครับเพราะว่าใน1แคปซูลของเขาเนี่ยนะครับอัดแน่นไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติที่ได้มาจากทั้งผักผลไม้ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากอาเซโรลาเชอรี่จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่มีความเข้มข้นสูงถึง 500 มิลลิกรัมเลยทีเดียวและนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีสารสกัดจากผลคามูคามูเข้มข้นจากประเทศบราซิลนะครับซึ่งได้ถูกขนานนามว่าเป็น King of Vitamin C เพราะว่าเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงที่สุดนะครับอีกทั้งยังมีสารสกัดจากมะเขือเทศแล้วก็ส้มที่ช่วยเสริมทัพในเรื่องของเจ้าตัววิตามินซีนั่นเองครับหรือเราจะเรียกง่ายๆว่าเจ้า Vida Vit C ซองนี้ซองเดียวนะครับสามารถช่วยในเรื่องของการเสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกายของเราได้แข็งแรงมากขึ้นนะครับลดอาการภูมิแพ้และป้องกันหวัดได้เป็นอย่างดี อีกทั้งนะครับยังมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับเสริมสร้างคอลลาเจนให้กับผิวนะครับให้ผิวของเราเนียนสวยกระจ่างใสได้อีกด้วยครับถัดมานะครับเรามาพูดกันถึงเรื่องผลลัพธ์จากการทานเจ้า Vida Vit C ซองนี้มากกว่า 10 วันแล้วนะครับใน1ซองเนี่ยนะครับเขาประกอบไปด้วยทั้งหมด 14 แคปซูลครับคุณลุงเหลือเพียงแค่ 3-4 แคปซูลเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าก่อนที่จะเริ่มทานเจ้า Vida Vit C คุณลุงหยุดอาหารเสริมทุกประเภททุกตัวนะครับแล้วก็มาโฟกัสที่เจ้าซองนี้ซองเดียวครับสำหรับปัญหาก่อนหน้านี้ครับคุณลุงเป็นคนที่ชอบออกแดดบ่อยครับทั้งตอนสายตอนเช้าตอนบ่ายตอนเย็นออกมาหมดนะครับแล้วก็ทั้งที่ทากันแดดแล้วผิวก็ยังหมองคล้ำเจอปัญหาเรื่องของความหมองคล้ำสีผิวก็จะเป็นทางม้าลายนะครับทางม้าลายหมายถึงว่าผิวบริเวณที่เราโดนแดดมันก็จะคล้ำนะครับแต่บริเวณใต้ร่มผ้าเนี่ยมันก็จะขาวนะครับมีความไม่สม่ำเสมอของสีผิวซึ่งมันแตกต่างกันมากครับแต่หลังจากได้ทานเจ้า Vida Vit C ซองนี้นะครับคุณลุงได้ทานมาประมาณ1สัปดาห์เนี่ยจะเริ่มรู้สึกว่าผิวมันค่อยๆดูสว่างขึ้นดูกระจ่างใสขึ้นครับทั้งผิวหน้าผิวกายเองเนี่ยเรารู้สึกได้จากการส่องกระจกนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่รู้สึกได้ด้วยตัวเองแล้วก็เห็นได้ด้วยตัวเองครับคือผิวเนี่ยนะครับตอนนี้ดูสิมันขาวขึ้นมันสว่างขึ้นนะครับแทบจะสว่างกว่าผิวหน้าแล้วด้วยซ้ำนะครับอันนี้เป็นผลลัพธ์ที่คุณลุงเห็นได้แบบชัดเจนมากๆจากการทานเจ้า Vida Vit C ซองนี้นะครับมาประมาณ1สัปดาห์กว่าๆครับส่วนอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่คุณลุงรู้สึกว่าประทับใจมากๆเลยทีเดียวนะครับนั่นคือเจ้า Vida Vit C ซองนี้นะครับสามารถทานได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ปลอดภัยและเหตุผลความรู้สึกหนึ่งนะครับที่คุณลุงจากการทานมาเองนะครับนั่นคือเจ้าตัวนี้ทานแล้วมันไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารมันไม่ปวดท้องมันไม่เจ็บท้องเหมือนกับการทานอาหารเสริมวิตามินซีทั่วๆไปตามท้องตลาดนะครับเพราะว่าเขาเป็นสารสกัดที่ได้มาจากผักผลไม้จากธรรมชาตินั่นเองครับสำหรับวิธีการทานเจ้า Vida Vit C ซองนี้ทานอย่างไรให้ได้ประโยชน์สูงที่สุดนะครับสำหรับตัวคุณลุงนะครับแนะนำว่าให้คุณผู้ชมนะครับสามารถทานเจ้า Vida Vit C ซองนี้วันละ1แคปซูลหลังอาหารเช้าหรือว่าใครที่อยากจะเร่งผลลัพธ์นะครับให้ได้ทั้งเรื่องสุขภาพโดยรวมแล้วก็สามารถช่วยบำรุงผิวพรรณได้อีกด้วยสามารถทานวันละ2แคปซูลก็ได้เช่นเดียวกันครับสุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่อยากมีสุขภาพแข็งแรงแถมได้เรื่องของการบำรุงผิวพรรณให้สว่างสดใสดูอ่อนกว่าวัยอันนี้คุณลุงทานเองแล้วอยาก review อยากบอกต่อเลยนะครับให้ทุกคนไปลองทานเจ้า Vida Vit C นะครับเขามีด้วยกันทั้งหมด2แบบซึ่งราคาดีมากๆครับแบบแรกเลยนะครับเป็นแบบซองแบบนี้ครับคุณผู้ชมสามารถหาซื้อได้ที่ 7-Eleven นะครับราคาซองละ49 บาทมีทั้งหมดถึง14แคปซูลคุณผู้ชมสามารถทานต่อเนื่องได้ถึง2สัปดาห์เต็มๆเลยนะครับหรือว่าใครที่สนใจเป็นแบบไซส์ใหญ่ขึ้นมานะครับนั่นคือเป็นแบบกระปุกแบบนี้นะครับมีทั้งหมด60แคปซูลราคาเพียงแค่199 บาทสามารถหาซื้อได้ที่วัตสันทุกสาขาเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับคุณลุงหวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์แล้วทุกคนน่าจะชอบนะครับสำหรับเจ้าตัววิตามินซีอาหารเสริมจากวีด้าในวันนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้คุณลุงไปแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย